เดี่ยว เปิดช่องนี้ ไม่เห็นหน้าย่าเลยค่ะว่าซั่น <laughs> เอาหน้าออกแฮ่งสิบ่มีไผเบิ่งดอกคุณเหมียว เอาหน้าออกยังไม่มีคนดู เขาไม่ชอบขี้หน้าเนาะ <laughs> เห็นแต่คอมเมนต์ ก็เห็นตัวนี่ดิ เห็นแล้วเห็นแล้ว นั่งอยู่ห่ม นั่งอยู่ห่มอยู่เงานี่ <laughs> หลายมุม ปิ้นได้หลายมุมเด้ เก้าอี้มานั่งอยู่ห่มนี่ เย็นเย็นคุณเหมียวอยากหาตะแคอยู่ หาตะแคมาอันนั้นอยู่ มานั่งอยู่นี่ อยู่นี่นี่ แดดไหลกลน <laughs> แดดไหล แดดไหล บักลงหงาบักใหญ่สองหงาพุ้น ยังปวดแขนบ่เซาอยู่นี่ ปีนลักหูขึ้น สิเบาะเขาไปเผาถ่านอยู่ จ่งไว้อันเดียวนี่ คุณยาดา สวัสดีค่ะ คุณยาดา ตัดอันนี้เลยนี่ มื้อนั้น ปีนขึ้นนี่ นี่ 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 อ้อสองอัน <laughs> เดี๋ยวสิเอาอ้อสองอันใหญ่ๆ อันนี้สิเอาไว้แต่อันน้อยๆ นี่ ขี้คร้านเม้นใบมันแหม ใบมันหลายหลายนี่ กวาดทำความสะอาดบ่ไหว หลายคัก เดี๋ยวให้เบิ่งต้นไม้เนาะค่ะเนาะ ทักทายทุกบ้านค่ะ ล้างจานก่อนเปิดไว้ <laughs> ดี ต้นหยัง ต้นมะสมอค่ะ คุณยาดา ต้นสมอ ต้นหมากสมอค่ะนะ ว่าแม่นใบมันสิบ่หล่น บัดนี้มันหล่นปีละสามเทื่อสี่เทื่อเต็มหมดนี่ นี่ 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 เต็มน้ำพื้นอันนี้ หากะกวาดทำความสะอาดแล้วนี่ หางจระเข้กัน อันแบบใหญ่ ปลูกต้นไม้ทิ้งไว้นี่ อันนี้งาช้าง งาช้างอันแบบต้นเตอันนี้ ต้นสูงรกไปทิ่มหมดแล้ว ทำความสะอาดไม่ไหวมันรก มันรก มันรก นี่แหละสิปลูก อันนี้แหละนี่ไม้นี่สิปลูกผักโบเลย ผักอีตู่มื้อแลงก่อน แดดอ่อนๆ ก่อน พู้นเฮ็ดคู่ไว้อยู่พู้น พู้น เฮ็ดคู่ไว้แล้วพู้น แดงๆ พู้น สิไปปลูกพู้นล่ะ บ่ปลูกบ่ได้ดอก คันไม้คันมือแล้วมันมักปลูก คนเคยปลูกเนาะ บ้านสวยจัง ว่าซั่น ขอบคุณค่ะ ต้นมะสมอหน้าบ้านนี่ ดอกไม้ กะหดอันนี้แหละ ตื่นขึ้นมานั่นพูนเข้าไปหดทางหลังพูน ปุเข้าไปจนสุด ปุเข้าไปจนสุดเบิด คันเห็นปุแล้วก็ยะให้เจ้าของทำความสะอาดแล้วบัดนี้ <laughs> บ่ปุบ่ได้เด้ มักปุ มันแงน มันแงน มันแงนค่ะ มันแงน <laughs> คนมักปุ หลบแดด หลบแดด หลบฮ่ม นั่งฟังเสียงรถอยู่ถนน พู้น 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 ถนนพู้น โอ้ย ถ้าเห็นย่าก็จะไม่เห็นคอมเมนต์ตัวเองอีก เอา มันเป็นนำโทรศัพท์คุณเหมียวบ่ เป็นนำโทรศัพท์บ่ อันนี้ก็บ้านผู้ใหญ่บ้าน อันนี้ตรงกันข้ามนี่ เวลาผู้ใหญ่บ้านใช้เสียงประกาศหอกระจายข่าว หอกระจายข่าวก็อยู่ข้างเฮือนนี่ ดังดังปานนี้ มันเป็นร้านค้าตั๊ว ร้านค้าใกล้ๆ นี่ อยากเด็กน้อยก็ซื้อขนมดูก็แล่นลงนี่แหละ เบิ่งดอกอันนี้เนาะ จะได้สวยๆ เย็น